แมนยูมาแล้วจ้าพวกเรา ค่ำคืนนี้มีเรื่องเล่ามากมาย MM inLove จัด meeting ครั้งที่ 2 นะครับ มาดูบอลแมนยูพบคริสตัลพาเลซเริ่มต้นเกมมาแป๊บเดียวบรูโน่ยิงจุดโทษแมนยูนำ 1-0 ตามด้วยแรดฟอร์ดมายิงในครึ่งหลัง ท่าของดรแรดต้องมาครับกำลังคิดว่าแมนยูจะยำ 3-0 4-0 หรือ 5-0 คาเซมิโร่ก็มาโดนใบแดงออกไปซะ จากความครึกครื้นก็มาเป็นความเครียด นั่งกันไม่ติดแล้วครับ ช่วงท้ายๆเกม สุดท้ายเราปิด job ได้นะครับ 3 แต้มแลกกับ 3 เกมที่จะต้องไม่มีคาเซมิโร่ที่บอกว่าเรื่องเล่ามากมาย มาดูกันนิวคาสเซิลเสมอเวสต์แฮม1-1 เอเวอร์ตันชนะปืนใหญ่เฉยเลยครับ บอลเปลี่ยนโค้ช1-0 ส่วนคู่นี้มันก็จะมาเกี่ยวช่วงท้ายครับวูฟชนะลิเวอร์พูล 3-0 แมนยูขึ้นอันดับ 3 แล้วครับ ห่างซิตี้ 3 แต้มแล้วก็ห่างอาร์เซนอล 8 แต้ม 3 แมตช์กับลีดและเลสเตอร์ MM inLove จะไปดูในสนาม รอดูมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นได้เลยครับ กด Follow กันไว้เลย ระหว่างเราเก็บ 9 แต้มนะครับอาร์เซนอลและแมนซิตี้จะตัดแต้มกันเอง ส่วนนิวคาสเซิลจะเจอลิเวอร์พูลครับ ติดตามได้เลย